แต่ว่า ตอนนี้แจกหมดแล้วแจกหมดภายใน2 นาทีพอดีทำไม่มากนะคะ มีใครเข้ามาแล้วนะคะช่วยกด99นะคะใครเข้ามาแล้วช่วยกด99ตอนนี้ ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศ โรงทานมีลูกชิ้นกับไข่กระทะนะคะ ลูกชิ้นกับไข่กระทะ ไข่กระทะนะคะเขาทำน่าทานมากค่ะ
แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวเดียว
ใครเข้ามาแล้วกด99นะคะเราพามาชมบรรยากาศโรงทานในวัดป่านะคะที่มาทำโรงทานนะคะพอดีว่า ของทางเพจทำโรงทานแซนด์วิชห่มผ้ากับเอแคร์ของพี่สาวแต่ว่าทำไปแล้วแจกไปแล้วแซนด์วิชของเพจนะคะของเพจMeihongTarotนะคะคือหมดไปภายใน2 นาทีนะคะ ไม่ถึง2 นาทีหมดไปแล้วนะคะก็รู้สึกคือทำมาไม่มากด้วยแหละเพราะว่าทำคนเดียวนะคะก็ อนุโมทนาบุญรับบุญร่วมกันนะคะอันนี้คือบรรยากาศนะคะของผู้ที่มาทำโรงทานแล้วก็บรรยากาศของผู้มาทำบุญนะคะ เข้ามาแล้วกด99นะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะนี่ภาพบรรยากาศนะคะ ของแม่หมอ ใครเข้ามาที่หลังนะคะคืออันนี้คือบรรยากาศของโรงทานวัดป่าที่ทางเพจที่ทางช่องได้มาทำบุญนะคะเป็นแซนด์วิชห่มผ้าแต่ว่าก็ได้แจกหมดไปแล้วไม่ถึง2 นาทีก็หมดไปแล้วนะคะ อนุโมทนาบุญกันนะคะเข้ามาตอนนี้มีอยู่2 ท่านนะคะ คนนี้ใส่จะไปทำบุญกันหมดนะคะอันนี้มีส้มตำนะคะ มีส้มตำ ซุ้มบางซุ้มก็หมดไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือก็สายแล้วเนาะ ก็ว่างหลายโต๊ะค่ะ อันนี้ ลูกชิ้น มีลูกชิ้นทอดนะคะ
ร้อนไหม ร้อนร้านห้อน
สวัสดีค่ะคุณครูนะคะพอดีแสงส่องบางทีอาจจะมองไม่ค่อยเห็น อนุโมทนาบุญรับบุญร่วมกันนะคะดูบรรยากาศนะ
ต้องมีบัตรได้มีตาประทับนะคะใครที่ไม่มีบัตรไม่มีตาประทับ
หมดไปเยอะแล้วเหมือนกัน มีแถวยาว
บัตรกับตาประทับมาก่อน ใครไม่มีอดนะคะ ต่อแถวต่อแถวกันนะคะรับของหรือเปล่า
นี้แถวยาวอันนี้
ค่ะ รักษาสิทธิ์กันเองเด้อ
นี่คือแก
ท่านที่จะทำบุญนะคะพิมพ์เชิญด้านบนศาลานะคะน้องหน่อยนั่งอยู่ข้างในนะคะรับสมุดอยู่นะคะ
งอะไรสักอย่าง มีส้มตำนะคะส้มตำ
ตรงเสาที่ทิพนั่งเนาะ
ใครชอบทานส้มตำมั่งนะคะใคร
ท่านที่จะทำบุญนะคะ
ทานส้มตำกด
รอแจกของก็ต่อแถวข้างหลัง
55นะคะ55
ข้าวค่ะข้าวกับของเนาะไม่รู้ว่าเขาแจกอะไรบ้างเนาะ ต้องดูนะ
บรรยากาศ
เราจะได้ไม่เหมือนกันนะคะกับข้าวตักทานได้เลยโรงทานตักโรงทานก็ไปต่อแถวได้นะคะ
มีอยู่2ท่านนะคะวันนี้ไปทำบุญกันหมดเลยนะคะเนี่ย ดูย้อนหลังได้นะคะใครมาดูย้อนหลังเข้ามาย้อนหลังก็อนุโมทนาบุญร่วมกันได้นะคะนี่ มีแจกไข่สดด้วยนะคะ มีไอศครีมด้วยนะคะ นี่มีไอศครีม มีรถช่องหมดไปแล้วค่ะตอนนี้เป็นโต๊ะเปล่าไปแล้ว ส่วนโต๊ะของแม่หมอนั้นโดน โอเคค่ะนั้นใครมานะคะรับบุญร่วมกันนะคะพอดีหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะคะค่ะขอบคุณนะสำหรับการรับชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้